เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า แล้วก็ ต้องบอกว่าท่านที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรด้วยนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดเสมอเนาะเราเป็นช่องที่ แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์แต่ว่าก็มีหลายครั้งที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับใช้คำว่ารับซื้อ อีกก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ถ้าเกิดใครมีครูโด่งก็รับซื้อ นะครับผมแต่ก่อนจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับครูโด่งขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเหรียญนี้นิดหนึ่งนี่นี่เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับน่าจะเป็นวาระที่ยี่สิบสามหรือว่ายี่สิบสี่เป็นเหรียญชนิดราคายี่สิบบาทนะครับก็มีทั้งนิกเกิล มีทั้งนิกเกิลขัดเงาแล้วก็มีหลายแบบนะครับแต่ว่าที่ครูโด่งเก็บสะสมไว้ก็จะเป็นเหรียญนิกเกิลปกติคือการออกแบบดีไซน์มาก็ถือว่าสวยนะครับคนไทยนี่ถ้าพูดถึงศิลปะนี่ก็ไม่ได้เป็น ที่สองรองชาติไหนนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเมื่อวันที่สิบสี่มกรานะครับจำหน่ายจ่ายแรกก็มาเร็วๆนี้เองก็สืบเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ออกมาใหม่ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องถ้าพอมีกำลังเก็บได้ ก็อยากให้ซื้อเก็บไว้นะครับเนื่องจากว่าเหรียญ สมัยนี้ เหรียญ แบบนี้ที่ออกมาใหม่ราคาไม่สูงนะครับหน้าเหรียญยี่สิบบาทแล้วก็มีตลับด้วย แต่ว่าถ้าเป็น เหรียญ เงินนี่ก็อีกราคาหนึ่งนะเหรียญนี้ที่ครูโด่งได้มาก็อยู่ที่ยี่สิบสองบาทก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อเหรียญมาเก็บเอาไว้นะครับเป็นเหรียญใหม่ๆที่ครูโด่งเพิ่งออกมาเนี่ยแล้วครูโด่งเพิ่งได้มาวันสองวันนี้เองก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำรายละเอียดให้ให้เพื่อนๆพี่น้องรับรับชมนะ นี่แต่ว่าก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ออกมาใหม่ก็เหมาะสำหรับคนที่เก็บนะครับของครูโด่งนี่ก็ซื้อมาสำหรับพี่จิรพรเนาะซื้อมาสิบเหรียญ ถ้าสิบเหรียญก็เหรียญละยี่สิบสองบาท ค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสิบเหรียญ เขาก็จะขายเหรียญละ ยี่สิบห้าบาทกันนี้ครับนำมาให้ดูให้ชมอ่ะแค่นี้นะครับทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสิบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านจำนวนการผลิตเก้าล้านกว่าเหรียญ แต่มีเหรียญบางเหรียญที่ออกมาแล้วราคาสูงด้วยดีนะครับใครมีเหรียญสิบบาทโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบที่เป็นแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญไส้แตกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ใครมีสวยๆเยอะๆแบบนี้ทักทายเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามาครูโด่งก็ตั้งราคาเอาไว้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทจนถึง สองพัน บาทแต่ถ้าเกิดสวยๆเนี่ย สองพัน บาทได้นะครับนี่นี่คือเหรียญไส้แตก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครูโด่งก็เห็นนะใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นว่าครูโด่งเก็บเหรียญ Error Coin เอาไว้หลายปีพศมากนะครับก็ลองลองดูถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อเข้ามานะ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.